อ่ะช่วงนี้ผลงานอะไรบ้างครับ
ถ่ายทำละครอะไรต่างๆกันอยู่อะไรเงี้ยครับเป็นช่วงช่วงกำลังถ่ายทำเลยพี่
ครับ ก็เรียกว่าเจ้าพ่อละครเย็น เจอประจำและดังทุกเรื่องด้วยโอ้
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สนุกครับสนุกครับ ชอบร้องเพลงด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
สายลูกทุ่ง
สตาร์ทมาด้วยการเป็นนักร้องแล้วก็นักดนตรีก่อนอะไรเงี้ยครับคือก่อนเข้าวงการมันเป็นฝันแรกๆอะไรเงี้ยแหละพี่
อ่า ครับ
เพราะว่าเอาจริงๆผมเป็นเด็กต่างจังหวัด
อือฮึ
โดยที่สิ่งที่เราไม่มีทางแบบที่จะแบบคิดถึงว่ามันจะเป็นไปได้เลยคือคือการเป็นนักแสดง
จริงเปล่า ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมาอยู่ในวงการบันเทิง หรือว่าเป็นนักร้องเลย
ไม่มีทางเลยครับ ไม่มีทางเลยครับ เพราะว่าผมอยู่ไกลมากแถวแถวติดอุทัยกับนครสวรรค์อยู่ในป่ามากบ้านผมอะ
อ๋อเหรอ ลึกเลยนะ
ลึกมากเหมือนเราอยู่ดีก็ได้เข้ามาทำตามสิ่งที่ที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ในความคิดตอนนั้นอะไรเงี้ย
แล้วเริ่มสนใจการเป็นนักร้องตอนไหนล่ะ
เป็นเพราะคุณพ่อด้วยครับ
อือฮึ
คุณพ่อเป็นนักร้องประกวดเหมือนกัน เห็นคุณพ่อร้องเพลงอะไรอย่างงี้มาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ชอบร้องเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยครับไอ้ร้องเพลงเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็นนักร้องนะพี่
อือฮึ
ผมอะชอบดนตรีมากกว่า
ครับ
อ่าเราเล่นดนตรีเล่นกีตาร์เล่นต่างๆนานาอะไรเงี้ยแล้วก็ฝันอยากจะเป็นนักดนตรี
ครับ
แต่มันมาเปลี่ยนจังหวะชีวิตตอนเรียนมัธยมไงพี่พอเราเรียนมัธยมแล้วที่วงของโรงเรียนอ่ะมันไม่มีนักร้อง
อ่าฮะ
ครูผลักออกมาร้องเพลงอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เล่นดนตรีละแล้วอยู่ดีเหมือนแบบชีวิตมันค่อยๆเปลี่ยนจากการเป็นนักดนตรีค่อยเป็นนักร้องนักร้องขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนมาประกวดเวทีเวทีเดอะสตาร์
ละจำเป็นเลย ครับ แล้วเข้าเดอะสตาร์ได้ยังไงล่ะฮะ
มาประกวดตอนม หก ครับพี่
อือฮึ
อ่าตอนม หก นั้นคือคิดว่าลองมาทำอะไรแบบนี้ดู เพราะว่าเรียนไม่เก่ง เรียนแล้วคือไม่ใช่เรียนไม่เก่งนะพี่แต่เราไม่ตั้งใจมากกว่า แล้วเราก็เหมือนแบบโควต้าในการที่จะสอบ
อ่า
entrance ต่างๆอะไรเงี้ยไม่มีสุดท้ายแล้วผมไม่ได้สอบด้วยพี่ เกเรไม่สอบเพราะไม่ไปสอบก็ไม่มีคะแนนก็ไม่สามารถ
เหรอแล้ว
entrance ต่างๆ ได้อะไรเงี้ยในมหาวิทยาลัยของแบบรัฐบาลอะไรเงี้ยเอาไงดีอ่ะเราจะทำอาชีพอะไรเพื่อที่จะเลี้ยงดูชีวิตตอบแทนครอบครัวได้อ่ะลองร้องเพลงดูแล้วกันเขาก็เปิดสมัครต่างๆอะไรเงี้ยผมก็เลยไปประกวดร้องเพลงเวทีเดอะสตาร์ผมก็เลยมาสมัครในปีที่หก
อ่า เหรอมาเดินมาสมัครเองเลยเหรอ
คุณพ่อคุณแม่พาเข้ามาในกรุงเทพอะไรเงี้ยครับก็มาสมัครแล้วก็ปีหกเนี่ย
ครับ
fail ไปก่อนไม่ได้
อืมอ่า
ตกรอบแรกก็ไม่เป็นไรก็ผ่านไปหนึ่งปี ปีเจ็ดผมเริ่มเข้ามาเรียนในกรุงเทพแล้วครับช่วงเทอมแรกอะไรเงี้ยครับก็เขาเปิดรับสมัครอีกก็เลยแบบอ่ะโอเคก็อยู่กรุงเทพแล้วก็ไปดูแล้วกันอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เริ่มโตละ
อืม ลองดูอีก
ก็ไปลองดูแล้วแบบโชคดีก็แบบ ผ่านออดิชั่นในทุกๆรอบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับใช่ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆ จนถึงแปดคนสุดท้ายถือว่าเป็นเป็นจุดเปลี่ยนไหมล่ะ
ใช่ครับ เปลี่ยนแบบไม่รู้ตัวเลยครับตอนนั้น step การใช้ชีวิตต่างๆ เราเปลี่ยนหมดเลยครับแม้กระทั่งการเรียนเราก็ไม่ได้เรียนแบบปกติละเราหมายถึงว่าเราไม่ได้เรียนสี่ปีเหมือนเพื่อนละ
อือฮึ
เราต้องใช้เวลาแบ่งเวลามาในการทำงานในการฝึกฝนตัวเองในการเตรียมตัวในการทำงานอะไรเงี้ยเพราะเราเริ่มเข้าสู่การทำงานจริงทั้งๆที่ยังเรียนไม่จบอะไรเงี้ยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม ครับอืม
สถานะที่บ้านก็ดีขึ้นคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ทำอาชีพเดิมละเราก็เริ่มเป็นกำลังหลักของที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เลี้ยงดูส่งเสีย ให้คุณพ่อคุณแม่ต่างๆนานาอะไรเงี้ยให้เขาแบบ
อืม เขาก็เริ่มเริ่มสบายแล้วอ่า
สบายขึ้นอะไรเงี้ย ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนทำงานหนักกันมากอะไรเงี้ยที่บ้านผมบอกตัวเองอย่างหนึ่งว่าผมไม่รู้ไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงเลยพี่พอไม่รู้แล้วก็เลยมีสิ่งเดียวที่จะทำได้คือต้องลองทำ
ครับ ต้องลอง
ต้องลองในทุกๆอย่างที่มีโอกาสได้ทำอะไรเงี้ยครับ
เออ จริงจริงจริงเป็นความคิดที่ดีนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ไม่ลืมแน่นอนก็คือการร้องเพลงแหละเป็นเป็นสิ่งที่เราเรารักอยู่แล้วแหละแต่รู้สึกว่าเวลาร้องเพลงเพลงลูกทุ่งก็จะจะมีเพลงที่จดจำไว้หลายเพลงอะนะแล้วด้วยด้วยเสียงเราที่มันก็คือฟังดูเป็นเป็นธรรมชาติอะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ <chuckles> ใช่ ครับ ครับ
natural นักร้องในดวงใจคือใครฮะ
นักร้องที่ชอบก็มีหลายคนแต่พอมาเจอคุณตาพรศักดิ์อะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็ก็บอกว่า เออ ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งวิธีการร้องทำเสียงก็เหมือนทำให้นึกถึงเขาอะไรเงี้ย
อ่า
โชคดีมากพี่ผมได้มาได้มาร้องเพลงของคุณตาพรศักดิ์ตอนที่เล่นหนังด้วยกันแล้วก็ได้มา remaster ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่เพลงเนี้ยเขาห่วงมากๆเลยครับเขาเขาเขาบอกเหตุผลมา
อืม เป็นเพลงเพลงเพลงดังเป็นหรือเป็นเป็นเพลงรักของเขาอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ครับเพลงสาวจันทร์กั้งโกบพอเรามีโอกาสได้มามาทำใหม่มา remaster มาต่างๆก็เป็นช่วงท้ายๆที่ที่คุณตาเขา มีชีวิตอยู่อะไรเงี้ยครับคุณตาก็เสียไปหลังจากเราถ่ายหนังกันเสร็จได้ไม่นานมากๆสักพักก็เสีย
อืม อ๋อเหรอ โอ้ก็โชคดีที่มันมีมี moment ดีๆนะจะได้มีประสบการณ์
ใช่ครับได้เจอกันเพราะว่า
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นญาติกันใช่ไหม
ไม่รู้พี่แต่พอวันหนึ่งต้องมาร่วมงานกันน่ะคุณแม่ก็ทักเขานามสกุลเดียวกับคุณยายนะเขาบอกเฮ้ยแล้วนามสกุลคุณยายนามสกุลเก่าคืออะไร ประจันตเสนผมบอก อ้าวแล้วก็มีตัวตนยืนยันแบบคุณแบบ ญาติที่เหลือที่อะไรเงี้ยเขาคุณตาพรศักดิ์ก็รู้จัก
อ่าฮะ
คุณยายผมก็รู้จัก
เออก็แสดงว่า
ก็คือก็กลายเป็นว่าเป็นเครือญาติ
เครือเครือญาติกันโอ้
อะไรอย่างนี้เป็นทำนองนั้นผมก็แบบอ๋อเหรอ <chuckles> ก็อยู่ดีก็ได้แบบได้ได้เจอกันก็
<laughs> มารู้ตอนหลังที่ที่แบบเล่นหนังด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็เพิ่งได้เจออะไรเงี้ย
โอ้โห